ใช่แต่ตอรีมาอย่างดีติ แต่พ่อมาหอดอัน ตอนซิ่งบ่
วงอะไรวะ แล้วใครจะยุ่งได้
ร้อยกินซะเนาะ พ่อไปสิมีพี่ดีนั่นนี่ นี่หยังอยู่นี่
สวัสดีครับ มารอละเด้อพี่น้องเด้อมารอละเด้อ มารอละเด้อมาฮอดละเด้อ เอาโดนบ่เนี่ยเพื่อนคนเขาซูมเลย
โอ้ยหัวมาหยองสวัสดีพี่น้องครับวันนี้เราอยู่งานเอ่อเกษตร เกษตรสมบูรณ์ครับผมจังหวัดชัยภูมิพี่น้องมาถ่าแล้ว อีหลาหน่อยก็มาแล้วครับพี่น้องครับ พี่พี่แม่แม่ผู้ใดประท่านเนี่ยขอบคุณขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ
แม่มันเราเขามาได้อยู่
รอในกลุ่มแล้วค่ะ
เป็นตากูเบิดไฟแล้ว
ครับ
บอกมันไหมกัน
นี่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 กำลัง
เห็นหาว่าเห็นที่สองอย่าง
ขึ้นหน้าขึ้นยังพี่น้องครับโอ้ย
ผมเมา
ก็เป็นอย่างนี้ เฮ็ดจังสิมานึกว่าจะเป็นเฮ็ดอีหยังนะแม่นึกว่าจะเป็นอันลิ้นมาให้
เราก็จะกิน
<laughs>
ต้องเราสองคู
เขาใส่ถุงละจ้าเขาใส่ถุงหกละจ้าซื้อละจ้าโอนได้มาละจ้า
รอในกลุ่มแล้วจ้า ครับ
หกจ้า
เอาออกเอาออก
แม่คุณเยี่ยม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เอาที่ละ
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ
ซื้อแล้วมันว่าเรียบร้อยค่ะ
วันนี้งานเล่นอยู่ที่
เดี๋ยว
ซื้อแล้ว
เกษตรสมบูรณ์ครับผม จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเขาไปก่อน
เขาเปลี่ยนขวด
พี่น้องเกษตรสมบูรณ์มากมื้อนี้บรรยากาศปลอดโปร่งครับท้องฟ้าแจ่มใส ปลอดฝนแน่นอนครับผม แม่นมากก็มีหมองอยู่แม่นฝนตก ก็อยู่ได้ครับอยู่ในโดม นี่ เขามีโดมครับมีหมองนั่ง มีโต๊ะความพยายามสารมาปูกับมาปูได้ โหมาตบผักตบแน่จ้ะ
แม่บอกงาม
นี่นะ ไอ้พวก เอาแล้วจ้าคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดทุกคนครับผม สวัสดีจ้าพี่แม่แม่อย่าลืมขอบคุณครับผม ศิลปินเรากำลังแต่งหน้างามก็อย่างนี้พ่อปันพเวท กลุ่มเปิดอาจจะ บ่มีครับนั่นนะเขากลุ่มปิดเลยหรือเปล่าผมบ่แน่ใจ เพราะจะขึ้นประมาณสี่ทุ่มตรงโดยประมาณครับผม แม่คนเชียงใหม่รอดูแล้วเจ้า
แม็กว่าเงินค่าข้าวเดี๋ยวจ่ายก่อน เงินเงินค่าข้าว
ครับฝากกดไลค์
มาจ่ายแล้วมันปะ
น้องไอแต่งหน้าอยู่ครับ ขอบคุณแม่ตกผู้ไทยครับ
เอาเว้าเว้าเว้า แต่นางเศร้าเงยเนี่ยปวดหัวมาน้ำงาน
โอ้ย
ติดสคริปต์
เตยอย่างเดียว ว่ามีอย่างพี่น้องมันนี่มวนอย่างเดียวเตย ศิลปินมันนี่มีพระเอกใกล้กนกพ้นนางเอกสาวสมโบเพชรภา พระเอกหนุ่มเอ็กต้า น้องเบนสุกลวัฒน์ เดนเซอร์สาวน้ำทิมโดยน้องจิรดา พี่น้ำหนึ่งฮะ
เลยค่ะ เลยค่ะ
บ่ได้ถามไปบอกสู้ฟังซื่อๆสามร้อย
คนเบิ่งหลายบอก
ใจให้ละจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้น้ำยัง เอาดูตัวกินเป็นอยู่ได้
นั่งนั่งเอาแก้วไม่อายเนี่ย
ป้าสิบฮอนทองบาบาบอยู่
เจ้าว่าป้ามานั่งกันดูแล้วบอก
นั่งถ่ายตังโดน
คุณได้โทรมาเนี่ยครับ
หัว
โอ้ย วันนี้คนเข้ากลุ่มน้อยจังเอาเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ส่วนกันเข้ากลุ่มครับ
มา
นางเอกนนนี่
แล้วเสียเสียงดี
สวัสดีค่ะ อุ้ยคิวขึ้นไงแท้
เอาแค่นี้เอาขวดเอาปากขวดไปต้มกันน้ำลายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อครับไม่เช้าครับเล่นฮอตจะมุ่งครับ เล่นถึงกี่โมง
ที่นี่เหรอเที่ยงคืน
เล่นถึงเที่ยงคืนครับผม
มาเด้อมาเด้อ
มามาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
มาเดี๋ยวมาง่ายๆ
ก็จะฮอดกับบัน
เอาต้องมีมันก็ที่ติดของนะ
ซากุน่าแบนเขาจะมีวง วงหนึ่งขึ้นก่อน
ดี
สวัสดีครับลูกๆสวัสดีครับ
บอกว่า
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมวงพี่น้องควนนี่
โคตรว่าบอกอะไรเพื่อฟังนะไปได้นั่นได้นี่มาฉันบอกเลยครับเดี๋ยว
อันนี้ควน
ดี
ควนเครื่องปั่นไฟครับนี่
ดีใจน้ำเนี่ย
ในมาหลายบอก
ในมาหลายของมาหลายแกดี
พอดีอ่ะ ไม่ได้เล่นถึงเช้านะครับ
อือ หนักจะฟ้องมันเลย
เล่นถึงเที่ยงคืนครับผม
เขามาคนเอาเข้ามากับบางรายด้วยค่ะ
ถึงหอดเที่ยงคืนครับ
เขามาคนเอาไปกับลายว่านี่ พี่แก้วมาเอาพี่แก้วมาเอาทุกวันเถอะ
เจ้าหายยุ
สวัสดีค่ะช่วยบอกบอสนุด้วยค่ะเมื่อไหร่จะเชิญน้อง
ยืนมาให้
ก็ได้ดอก
ตุ้ยขึ้นเวทีกับน้อง อายครับ อ่าเป็น เอฟ ซี สองปีแล้ว โอ้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมจะ
อย่าโชว์ได้เถอะ
เชิญน้องตุ้ยมาขึ้นครูกับพี่หลาหน่อย ตอนนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมพี่น้องผู้ใดว่าท่านในเขากลุ่มกะ เขากลุ่มนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ อ่าหมูร้องเพลงเพราะ ทำไมไม่พาน้องมาด้วย อ๋อน้องหมูหยองเหรอครับแม่น้องหมูหยองไม่ได้มาครับ เอฟ ซี พี่นนท์กับไมค์ขอบคุณครับเล่นอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับผมจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับคนกับพ่อมีหรอก ฟังฟังทุกคนจ้าขอบคุณครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับว่าพี่น้องว่าท่านในเขาคุ้มนะครับผมเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อบัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่พี่แม่แม่ท่านใดว่าท่านในเขาคุ้มกันอย่าลืมเฝ้าเขาคุ้มนะพี่น้องเด้อบัตรราคาบ่แพงครับมื้ออื่นกับพ่อกันอยู่กาฬสินธุ์ แสดงสี่ทุ่มตรงโดยประมาณครับ เล่นได้ถึงเที่ยงคืนครับผม มื่อนี้ในกลุ่มปิดสีนี้ยังมาฝากพี่แม่ๆนะครับผม ก็ต้องเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ สวัสดีครับ แม่เข้ากลุ่มกันจ้า เล่นอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับผมเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับผมเกษตรสมบูรณ์นะครับที่ว่าการเกษตรสมบูรณ์ครับผมจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ วันนี้ผู้ใดมาบ่ได้กะอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดครับพี่น้องครับราคาบัตรเพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับผม วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่